จังหวัดพะเยากันบ้างค่ะ จังหวัดพะเยานั้นได้ทำข้อตกลงความร่วมมือการใช้เทคโนโลยีด้านผลงานวิจัยนวัตกรรม เพื่อการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตการเกษตรและพืชนะคะ อัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยาค่ะ นายกมลเชียงวงนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สุภกร พงษ์บางโพ อธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาดร.ชุติมาเอี่ยมโชติวรวิทย์ชวลิตนะคะขออภัยค่ะผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการใช้เทคโนโลยีผลงานการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและพืชอัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยาที่ห้องประชุมศาสตราจารย์พิเศษดร.มณฑลสงวนเสริมศรีนะคะศูนย์การแพทย์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาเพื่อที่จะนำเอาความรู้นะคะเอาความร่วมมือนี้เนี่ยไปสู่ความร่วมมือในการทำงานบูรณาการที่จะช่วยเพิ่มพูนมูลค่าของพืชอัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยาแล้วก็ช่วยยกระดับเศรษฐกิจของพื้นที่ได้มากขึ้นตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้มีการนำผลงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสที่ดีต่อชุมชนแล้วก็สอดรับกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยพะเยานั่นก็คือมหาวิทยาลัยสร้างปัญญาเพื่อนวัตกรรมชุมชนสู่สากลค่ะอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินงานด้านการวิจัยและนวัตกรรมโดยใช้การพัฒนาพื้นที่ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่อยอดผลงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์และการสร้างผู้ประกอบการสตาร์ทอัพอีกด้วยค่ะ